การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนสมศรีสมศักดิ์กับ3พี่น้องติดขนมหวาน พี่ว่าเกมซากุระเนี่ยคนเล่นช่วงหลังหายไปเยอะค่ะ เนื่องจากเกมไม่ค่อยอัปเดตบ่อยแบบแต่ก่อนนะคะ เอาเป็นว่าอย่าลืม support แวะไปช่องแยก Lovely Sakura Grow Up บ้างนะ อย่าปล่อยให้เงียบเหงา อายุไม่ถึง 13 ก็ไปได้ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียส ขอบคุณคนที่ไปติดตามแฟนเพจแตงกวา Lovely Sakura ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามหรือว่าการกดไลค์กดแชร์ก็ตาม และแนวทั่วไปในวันนี้จากการประมวลผลของพี่เองมันสามารถรวมได้2หัวข้อเลยค่ะ ว่ายังไงนะคะหมอ หนูดี ครีม แล้วก็บีม หลานสาวฉันเนี่ย เสี่ยงจะเป็นเบาหวานงั้นเหรอคะ อะไรกันน่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณอาสมศรีคือว่าพวกเรา3คนชอบทานของหวานนะคะ
นั่นไง ไม่ได้การแล้ว งั้นต่อไปเนี้ยอาขอสั่งนะ พวกหลาน3คนกินของหวานได้แค่วันพุธ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คุณอาสมศรี
ตามที่เคยบอกนะหนูดี ครีม บีม กินของหวานได้แค่วันนี้ แล้วก็อย่ากินเยอะ
โอเคค่ะ คุณอาสมศรีน้ำตาล ห้ามทานเกินวันละ6ช้อนชา
ดีมาก เชื่อฟังด้วยนะจ๊ะ รอบนี้อาจะจ่ายให้ อย่าลืมนะ กินได้แค่วันนี้เท่านั้น ถ้าเลยวันนี้ไป กินได้อีกครั้งก็วันพุธหน้า สมศักดิ์ ฉันกับนายไม่ได้นับว่าเป็นคู่มั่นกันหรอกนะ เป็นแค่คำพูดของผู้ใหญ่ก็เท่านั้น อย่ามาทำเป็นญาติดีกันหน่อยเลย ถึงแม้ว่าเราจะได้มรดกเป็นที่ดินผืนเดียวกันคนละครึ่ง เฮ้ย สมศรี ใครบอกว่าญาติดี ที่ฉันพาเธอมาที่เนี่ย ก็เพื่อมาดูแผนงานของฉัน ว่าฉันจะเลี้ยงวัวในที่ดินผืนนั้น ได้ไง นายสมศักดิ์ ฉันจะปลูกผัก ฉันจะทำไร่กะหล่ำปลี แบบนั้นวัวนายก็มากินผักฉันเละสิ ไม่รู้ด้วยหรอก แต่ในเมื่อผักเธอมันเดินหลบเองไม่ได้ เธอก็ต้องกั้นคอกเองแล้วล่ะ นายสิต้องทำ เพราะว่าวัวนายมีขามายุ่งวุ่นวายกับผักฉันไม่รู้แหละสมศักดิ์ นายนั่นแหละต้องเสียเงินสร้างคอกกั้นให้ฉัน เรื่องอะไรเธออยากได้ก็เสียเงินสร้างเองสิ
สวัสดีค่ะลูกค้า ร้านเบเกอรี่เรายินดีต้อนรับนะคะ วันพุธมีโค้ดส่วนลด แล้วก็เค้กซื้อ1ชิ้น แถม1ชิ้นค่ะ โหยคิดไม่ผิดเลยที่นั่งรถมาถึงนี่ ถ้าอย่างนั้นรับอย่างละชิ้นนะคะ
ว่าไงจ๊ะสามพี่น้องช่วงเนี้ยอายุ่งยุ่งเรื่องที่ดิน เราสามคนทำตามที่อาบอกใช่ไหมแหกกฎบ้างหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะ คุณอาสมศรีพวกเรากินของหวานแค่วันพุธจริงๆนะคะ นั่นสิคะแค่วันพุธเท่านั้นค่ะ
เอาล่ะก็ดีแล้วจ้าช่วงที่อายุ่งยุ่งเนี่ยก็ดูแลสุขภาพกันอย่าให้มีปัญหา
คุณอาสมศรีเบาใจเถอะนะคะ คุณอาเป็นญาติผู้ใหญ่คนเดียวที่ยังอยู่ของเรา พวกเราเชื่อฟังอยู่แล้ว
สมศักดิ์อะไรนี่นายยังพูดจาไม่รู้เรื่องอีกงั้นเหรอก็ฉันบอกแล้วไงว่าถ้านายจะเลี้ยงวัวนายต้องกั้นคอกเอง สมศรีฉันก็บอกเธอแล้วเหมือนกันว่าถ้าผลักเธอมันไม่มีปัญญาหลบเธอก็ต้องกั้นเอง สมศักดิ์นายนี่มันพูดจาไม่รู้เรื่องตั้งแต่เด็กจนโตจะมีเรื่องให้ได้เลยสินะ <laughs> มีเรื่องงั้นเหรอสมศรีเรื่องอะไรดีล่ะบังเอิญว่ายังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องซะด้วยสิ อย่ามาเล่นลิ้นแถวนี้ไม่สนุกด้วยนะสรุปว่านายนั่นแหละเป็นสุภาพบุรุษหน่อยกันคอกออกเงินให้ฉัน โทษนะแต่เสียใจพอดีว่าฉันก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นสุภาพบุรุษอยู่แล้วฉันไม่แคร์เธอนั่นแหละต้องทำเอง ฟังให้ดีนะสมศักดิ์ฉันจะพูดเรื่องนี้กับนายอีกแค่หนหน้าหนเดียวและมันต้องได้ข้อสรุปถ้ายังไม่ได้มีเรื่อง
พี่แจมเสิร์ฟน้ำหวานแบบคีโตอีกแล้วเหรอคะ มันหวานก็จริงนะ แต่มันก็ไม่เหมือนของจริงอยู่ดีอะ
ทำยังไงได้ล่ะคะคุณหนูคุณหนูน่ะทานของหวานมากไม่ได้นะคะอีกอย่างวันนี้ไม่ใช่วันพุธ เดี๋ยววันพรุ่งนี้คุณหนูก็ได้ทานแล้วค่ะวันนี้น่ะดื่มน้ำแบบนี้ไปก่อนนะคะ
ในที่สุดก็วันพุธ แต่ไหนๆก็เป็นวันพุธแล้วนะเราก็กินแบบเรื่อยๆตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยแล้วกัน มันจะได้เหรอหนูดี ได้สิบีม มันยังอยู่ในวันพุธนี่นา
อะไรนะที่น้ำตาลขึ้นน็อกเข้าโรงพยาบาลกันเนี่ยเพราะว่าวันพุธกินของหวานตั้งแต่เช้ายันเย็น
อย่าเพิ่งเกรี้ยวกราดสิคะคุณอาสมศรียังไงพวกเราก็กินแค่วันพุธจริงๆนะคะ
เฮ้ยหัวหมอจริงๆหลานฉันห้ามเกินวันละ6ช้อนชาก็เลยปาไป1ทัพพีเลยใช่ไหม เดี๋ยวค่อยมาชำระความกันตอนเนี้ยอามีธุระด่วน จากที่ชาวบ้านแถบนี้แจ้งข่าวมานะคะเกิดเหตุทะเลาะวิวาทระหว่างสองหนุ่มสาวคู่นี้ค่ะคุณสมศรีและคุณสมศักดิ์ ดูเหมือนว่าจะคุยธุรกิจกันได้ไม่ลงตัวนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เดินทางมาถึงแล้วเพื่อไกล่เกลี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ทราบกันแล้วค่ะว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไร ก็ตามนี้ล่ะค่ะคุณตำรวจนายสมศักดิ์มันงี่เง่าไม่ยอมกั้นคอกให้ฉันมันจะเลี้ยงวัวค่ะ ก็เรื่องอะไรล่ะครับคุณตำรวจในเมื่อหล่อนอยากปลูกผักให้มันวุ่นวายเอง ดังนั้นสมศรีหล่อนก็ต้องจัดการตัวเองไม่ใช่มาเดือดร้อนผมให้ทำให้ คุณสมศักดิ์คุณสมศรีพูดจบแล้วใช่ไหมคะฉันจะได้ถามบ้าง ไหนล่ะคะวัวแล้วก็แปลงผัก
อ่ะ
จริงด้วยเป็นแค่จินตนาการค่ะไม่ได้มีจริง
จริงด้วยเป็นแค่จินตนาการครับไม่ได้มีจริง
แม้แนวคู่กัดแบบนี้เนี่ยเชื่อได้เลยนะคะว่าน้องๆสาวๆรวมไปถึงหนุ่มๆด้วยอาจจะจับจิ้นกันอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่ามันเป็นแนวที่ยอดฮิตยอดนิยมนั่นเองขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะอย่าลืม support พี่แตงกวาด้วยการกดไลค์และกดแชร์เพราะมันจะขึ้น feed มากยิ่งขึ้นค่ะและ FC ใหม่ถ้าไม่อยากพลาดการ์ตูนเรื่องถัดไปหรือความลับในเกมซากุระ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเลยค่ะแล้วเจอกันนะ